มันพ้นระยะติดเชื้อแล้วแต่ก็ใส่แมสหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพวกคุณว่าเอาไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วครับก็วันนี้ก็มาทำงานปกติโอ้ยสบายมากครับไม่มีปัญหาครับสบายมากวันนี้วันนี้นัดแน่นเอียด
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หายดีแล้วเหรอคะ
มันพ้นระยะติดเชื้อแล้วแต่ก็ใส่แมสหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพวกคุณว่าเอา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วครับก็วันนี้ก็มาทำงานปกติ โอ้ยสบายมากครับไม่มีปัญหาครับ
อืม
สบายมากวันนี้วันนี้นัดแน่นเอียดเดี๋ยวเก้าโมงครึ่งมีทาง แบงก์กรุงเทพมาพาแบงก์จีนมาประชุมเต็มไปหมดเลยทั้งวันเลยไม่รู้กี่อันไม่รู้มี รัฐมนตรีสุดาวันมาคุยเรื่องท่องเที่ยวที่ไปประชุมมาที่จะรวบรวมสี่ห้าชาติมาให้ไทยเป็นศูนย์กลาง
อืม
นะครับไม่ต้องห่วงครับสบายมากครับเมื่อวานก็สั่งการหลายเรื่อง
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นห่วงอยู่เรื่องไอ้ เรื่องฝุ่นที่มาจากที่มาจากกัมพูชา
อืม
เดี๋ยวโทรโทรศัพท์คุยกับท่าน คุณบรรเนตอีกรอบหนึ่งนะครับ
คุณเน็ต
เพราะเป็นเรื่องที่น่าที่ที่น่าเป็นห่วงพอดูจาก heat map แล้วก็ของเรา ไม่มีมีน้อยมาก heat map มันอยู่ที่กัมพูชา แล้วลมมันพัดจากตะวันออกมาตะวันตกด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะกำชับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรื่องของ ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาที่หน้า
อืม
เพราะเป็นช่วง high season พอดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตม.ด้วยว่าระบบต้องไม่ล่มเพราะเมื่อคืนดึกๆก็ล่มไปอีกรอบนึงแล้ว
อ๋อ เริ่มมีแล้วเหรออืม
ใช่ครับแต่ว่าก็แก้ได้เร็วนะครับก็ ก็ต้องไปดูซิว่าเรื่อง backup system อะไรอะไรต่างๆนานาเยอะ ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ครับก็อ่านอ่านทวีตเมื่อคืนที่ท่านก็ตอบไปแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งวันที่แปดนี้นะครับไม่มีไม่มีอะไรอย่า
อืม อืม ก็ ก็คงไม่ได้มี
อย่าไปดราม่าเลยนะครับไม่มีไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็หาบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาเหมาะสมกับสถานการณ์ แล้วก็แต่ละคนเองเพราะจริงๆแล้วก็ไม่มีก็พวกนี้เข้ามาทำงานเขาก็ไม่ได้เงินเดือนนะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็แต่ละคนก็พอ พอรู้ว่าอาจจะอันนี้ผมไม่ทราบนะอาจจะแบบรู้ว่า workload มันเยอะมากเกินไปก็อาจจะไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวกลัวไอ้คณะกรรมการจะเสียหายมั้งนะครับก็ก็ฟังตามที่ท่านพูดอะ
อืม ค่ะ
นะครับไม่มีอะไรหรอกตอนนี้ก็เคลื่อนเต็มที่
ค่ะ
เมื่อวานนี้มวยไทยของคุณพิมลก็ไปที่กองทัพแล้วอะไรแล้วเยอะแยะไปหมด นะครับ ก็ก็ต้องพยายามเร่งทำอ่ะวันนั้น อย่างเช่นกางเกงมวยอ่ะกางเกงมวยไทยอ่ะก็เห็นหลายๆคนเขาใส่เป็นแฟชั่น
อืม
ดาราฟาโรห์วิลเลียมฟาโรห์ใส่อ่ะใช่ไหม แรปเปอร์ของคนอเมริกันใส่อ่ะก็ใส่เป็นกางเกงมวยแต่รู้สึกว่าภาษาจะเป็นภาษา กัมพูชาไปอะไรเงี้ยก็ต้องไปนั่งดูว่าเราต้องพยายาม ขยายตรงนี้ให้ให้เยอะขึ้น นะครับบัวขาวอะไรเงี้ยมาใส่ตรงกางเกงหน่อย นะครับ วันนี้วันนี้ก็มีภารกิจวันนี้ น่าเสียดายตอนเย็นต้องเตะฟุตบอลกับทูตก็คงเตะไม่ได้แต่คงไปเฉยๆนะครับวันนี้มีเตะวันนี้วันนี้ฟุตบอลใช่ที่ที่ที่โปโล
อ๋อที่โปโล
ก็คงไป
ไปนั่งชม
ยืนเป็นนิดๆพอแล้วครับนะ
ค่ะได้ค่ะขอบ
อยากเตะเหมือนกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ